โอ้ย อ้น
โอ้ยเอา
เขาบอก
ทำนู้น โอ้ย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 
โอ้ย เขาบอกว่านิ้วคนเรามันยังไม่เท่ากันเลย
เอาแล้ว เนอะดูเลยมันไม่ได้นิ้วโป้งเลย
เออ
ให้แบงค์ร้อยของมันไปกี่ที
นะ
รู้สึกยังไงที่มีพยานนับร้อยมองดูเราหอมแก้มศิลปิน
นะฮะ
อ่ะ
ขอโทษนะคะ
ชอบเสียงขอโทษเขามากครับผม
ขอโทษนะคะ
เหมือนว่าฉันได้อะไรเงี้ยครับผม inner ดีครับชอบ inner
คนอื่นไม่ต้องเสียใจนะครับคนอื่นไม่ต้องเสียใจ
เอาล่ะ
อ่ะ
ครับ
battle พี่จะส่งตัวแทนของเนชั่นนะคะสู้กับน้องนะ
ครับ
ครับเราส่ง
น้องตั้มครับน้องตั้ม
เอาขอโทษ
ก่อน
สู้กับน้องตั้ม
ครับผม
อย่าเบาอย่าเบา
ตัวไม่เบาแล้ว
อย่าเบา
เพลงอะไร
หน้าตาพี่ต้องรักษาพัด1 2 3
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
ไอ้ตั้ม
ใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
ลูกเด็ก
ยอมจำนนเธอแล้ว
โอ้ยมันจะเร่งไปไหนนะอ้น
เอาละค่ะ
สุดยอด
วันนี้เราไม่อยากให้เขากลับแต่จำเป็นจะต้องไปทำงานต่อด้วยนะคะ
ครับ